ให้คนนิจิวะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมกับแอดมินโฮคุโตะสายเคิร์นอีกครั้งนะฮะกับเกม Touhou Lost Words นั่นเองนะครับโดยวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบใหม่ของเกม Touhou Lost Word ที่เพิ่งมีเข้ามานะครับนั่นก็คือไอเทมชิ้นนี้นั่นเองนะครับนั่นคือ Exchange Emma นะครับ โดยเป็นไอเทมที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้เนาะเป็นอีเวนต์ให้ผู้เล่นในวันนี้นะฮะมาเรากดรับเลยดีกว่า ปั๊บ โอเครับหมดเลยรับหมดเลยไม่ง่ายกว่าไหมว่าโอเคพอเรารับไอเทมแล้วเนี่ยตัวไอเทมจะอยู่ในคลังของเรานะครับและถามว่า วิธีใช้มันคือยังไงให้มันอยู่ไม่ได้อยู่ในคลังวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง My First Emma เนี่ย อันนี้เอาไว้ถามว่ามันใช้ยังไงนะฮะเราจะพาไปใช้กันนั่นก็คือพอเรารับไอเทมเสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปที่ Player เลยนะฮะ Player เลยเราจะไป เราไม่ได้ไปเปิดกาชาหรอกใช่แต่เราจะ มาตรงนี้ครับด้านล่างเลยอยู่ด้านใต้วิสคาเลตมาริสะหรือก็คืออยู่ ถ้ามันไม่มี Corridor Spin แล้วเนี่ยมันจะอยู่เหนือไอ้ตู้นี้เองนะนั่นก็คืออันนี้นั่นเองครับ Exchange Emma นะมี1อันด้วยเห็นไหม มันเป็นระบบ แลกตัวละครนั่นเองนะครับที่เพิ่มเข้ามา เนาะ เราสามารถแลกตัวละครอะไรก็ได้นะครับ1ตัวจากตรงนี้เนาะนี่พอเราก็เลือกดูว่าเราอยากแลกตัวไหนเนี่ยมันจะมีให้กด exchange นะมันจะถามก่อนมึง exchange จริงเหรออะไรเงี้ยก็ ถ้าเราไม่ได้อยาก exchange ตัวนั้นก็ไม่ต้องก็ได้นะฮะมีตัวละครให้เลือกนะส่วนใหญ่จะเป็นตัวละคร L1 นะฮะก็คือเป็นพวกตัวละครที่ไม่ได้ limited นะฮะใครขาดตกตัวไหนแลกเลยนะแต่ถ้าให้แนะนำในนี้ผมแนะนำนาซาลิน L1 นะฮะเพราะว่าเป็นว่าไงเดีย best sup เป็น support ที่ดีที่สุดในเกมแล้วในตอนนี้นะฮะสำหรับนาซาลิน ผมเลยสนับสนุนได้เนี่ยมึง exchange นาซาลินไปเลยนะสำหรับใครที่ไม่รู้จะเลือกตัวไหนนะฮะ ส่วนต่อมาก็คือ ชิซุฮะ ชิซุฮะเป็นหนึ่งในตัว sup ที่ดีมากนะในการเริ่มเล่นแต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะถ้าเทียบได้ไงมึงแลกนาซาลินดีกว่า ส่วนต่อมาก็คือตัวละครที่น่าแลกนะนั่นคือน้องอาอุนนะฮะ หนึ่งใน sup อีกแล้ว sup ดีๆของเกมนะสาเหตุที่ผมแนะนำ sup เยอะเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะแม่งไอ้เหี้ยตัว damage เกมนี้มันเก่งกันอยู่แล้วมึงยังไงมึงเริ่มเล่นมึงก็ต้องมีตัว damage เจ๋งๆไว้สักตัวเช่นเนี่ยไอ้มาริสาตัวเนี้ยมึงเริ่มเกมมามึงได้ตัว damage ดีๆไว้ตัวหนึ่งแล้วเพราะงั้นสิ่งที่คนเราต้องหานะก็คือ sup นั่นเองนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวเก่งๆที่แนะนำเลยนะก็คือตัวน้องเทอินะฮะเป็น debuff ไทยเนาะ ซึ่งเก่งเก่งมากๆเลยนะสำหรับน้องเทอิ ส่วน อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะฮะ ก็คือ คือตัวไหนดีกว่าเอาเป็นว่า ใครอยากแลกตัวไหนแลกเลยแล้วกันนะ อันนี้ที่ผมพูดก่อนอันนี้เป็นแค่การแนะนำส่วนตัวเท่านั้นนะ ใครนี่คือแบบกูไม่ได้สนหรอกไอ้เหี้ยกูอวยตัวนู้นตัวนี้กูจะแลกนี่ก็แลกไปนะฮะเลือกตามใจตัวเองคือดีที่สุดนะฮะ ก็พอเราดูนะว่ากูอยากแลกตัวไหนเนี่ยแบบผมพูดแล้วผมอยากแลกนัสลินเพราะผมยังไม่มีนัสลินนะฮะยังไม่มี sup เก่งๆเลยก็พอเราเลือกปุ๊บก็กด exchange นี่มันก็จะถามนะมึงจะเลือกแลกไหมอะไรพวกนี้ผมก็ confirm ไปปุ๊บ พอเรา confirm ปุ๊บเราก็จะได้น้องนาสลินมานั่นเองนะครับผม นี่คือระบบของเกมนั่นเองให้พี่ขอขึ้นเทียร์นี่นะ กดล็อกไว้แค่นี้นะฮะ นี่คือระบบแรก กดปุ๊บจอดำเลย นะทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับ Exchange Emma นะฮะ ใครมีคำถามอะไร เมนไว้ได้นะฮะ นี่แหละคือระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาระบบแลกตัวละครนั่นเองนะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมว่าน่าจะมีแจกอะไรอย่างนี้อีกเยอะๆนะฮะ แค่นี้ก็ไม่ต้องไปลุ้นกับพวกตั๋วฟรีพวกลิชัวแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเย่